เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เริ่มทำกันไปหรือยัง หรือว่าทำแล้วยังทำกันอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมวิกา Channel วันนี้เมย์จะชวนทุกคนมาตั้งเป้าหมายที่เมย์ทำแล้วดีกว่า New Year Resolution ซะอีก เมย์ขอเรียกมันว่า New Theme Resolution และการแผนเป้าหมายแบบ Quarter โดยการตั้งเป้าหมายแบบนี้นะคะ จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจ มีไฟไปตลอดทั้งปีเลย ใครที่ตั้ง New Year Resolution แล้วทำไม่สำเร็จ หรือว่ารู้สึกเครียดกับมัน สามารถฟังคลิปนี้เพื่อไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ปกติเมย์จะชอบสรุปเหตุการณ์ทุกๆวันเกิดนะคะ เหมือนเวลาที่หลายๆคน recap ชีวิตในตอนสิ้นปี พอดีเมย์เกิดกลางปีก็เหมือนได้ทบทวนตอนครึ่งปีแรกแล้วก็ครึ่งปีหลังพอดีเลย 6 ปีที่แล้วนะคะเมย์ก็ได้ทำสรุปในวันเกิดของตัวเองนะคะ และเมย์ก็เริ่มคิดคำหนึ่งเหมือนเป็นคำที่แบบคาดหวังในปีต่อไปว่าอยากจะได้สิ่งนี้ โดยคำนั้นก็คือคำว่า rainbow ตอนนั้นอยากให้ชีวิตมีสีสันเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ซึ่งเมย์ก็ตั้งแบบนั้นมาทุกๆปี จนปีหลังๆก็เริ่มจริงจังและมันเริ่มไม่ใช่แค่ความคาดหวังในปีต่อไปแหละ เริ่มที่จะหาคำที่เราจะยึดแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นตลอดทั้งปี และในตอนนั้นเมย์ก็ได้เริ่มตั้ง New Theme Resolution อะไรคือ Theme ออกเสียงยากมาก ขอพูดง่ายๆว่า Theme นี่แหละ Theme ก็คือความคิดแก่นหลักที่จะยึดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน ถ้าใช้กับงานอีเวนต์แต่งตัวตามธีมคริสต์มาส สีแดงสีเขียวก็ต้องมาละ ถ้าใช้กับหนังหรือว่านวนิยาย ธีมก็คือ message หรือว่าแก่นของเรื่อง เป็นประเด็นที่เรื่องราวนั้นอยากจะพูดถึง ทีนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องก็ต้องสนับสนุนตัว message นั้นไป ถ้าใช้กับการตั้งเป้าหมาย ก็ให้เราเลือกคำคำหนึ่งนะคะ ที่จะยึดมาปฏิบัติตลอดทั้งปี ขอแนะนำว่าเลือกคำดีๆนะ ให้เป็นคำที่เรารู้สึกจะอินมันไปได้ตลอดทั้งปี อย่างของปีที่แล้วนะคะ เมย์ตั้งไว้ว่า gradual but great เป็นคำที่ตั้งใจไว้ว่าให้เราเริ่มทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ขอแค่เริ่มก่อน แต่ว่าเมื่อเวลาเราทำไปอย่างสม่ำเสมอทำไปเรื่อยๆ พอเอามารวมกันมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นเองธีมนี้ทำให้เมย์ได้ฝึกนิสัยต่างๆนะคะ อย่างเช่นการตื่นมาเขียนนิยาย 5 นาที ขอแค่ 5 นาทีพอ ถ้าแบบอยากเขียนต่อจากนั้นก็แล้วแต่วันไป ซึ่งแค่ 5 นาทีนี้แหละ พอเอามารวมๆกันเมย์ก็เขียนได้หลายหน้าเลยนะ หรือว่าอ่านหนังสือก่อนนอน อ่านทีละนิด อ่านไปทุกคืนยังไงมันก็จบเล่ม ก็ลองไปตั้งธีมของตัวเองดูนะคะ ปีนี้ของเมย์ก็ตั้งและ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิป หลังจากที่เราได้ธีมแล้ว อยากจะแนะนำการตั้งเป้าหมายแบบ quarter ค่ะ Quarter ก็คือ 1 ใน 4 การตั้งเป้าหมายแบบ quarter ก็คือเอา 1 ปีมาหาร 4 ส่วน ก็จะได้ 3 เดือนนะคะ อย่างตอนนี้ต้นปีก็ให้เราลองตั้งเป้าเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 3 เอา ส่วน quarter ต่อไปเนี่ยก็ค่อยว่ากัน ข้อดีของการตั้งเป้าหมายแบบ quarter หรือการตั้งเป้าหมายทีละ 3 เดือน แทนที่จะตั้งเป้าหมายสำหรับทั้งปี ข้อแรกเลยก็คือมันลดความเสี่ยงที่เราจะเทเป้าหมายทิ้งค่ะ ช่วงต้นปีเราจะมีความคาดหวังกับตัวเองสูงมากเนาะ ตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่อลังการ แต่ถ้าเราทำไม่สำเร็จ มันก็เสี่ยงที่เราจะไม่ทำไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ปีนี้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะอ่านหนังสือ 30 เล่ม สมมติไปถึงกลางปี เราอ่านไปได้แค่เล่มเดียว เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเทเป้าหมายนั้นทิ้งไป อย่างน้อยก็มีคนนึงแหละ แล้วพอเราเททิ้งไปเป็นไงต่อ รู้สึกผิดกับตัวเองอีก แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นการตั้งเป้าหมายแบบ quarter quarter แรกเราตั้งไว้ว่าเราจะอ่าน 10 เล่ม แต่ปรากฏเราอ่านได้แค่ 1 เล่ม quarter หน้าเราก็ค่อยคิดหาวิธีปรับเปลี่ยนมัน หาวิธีทำมันใน quarter ต่อไปได้ การตั้งเป้าหมายแบบนี้ก็จะลดความเสี่ยงที่เราจะเทเป้าหมายของเราทิ้งไปค่ะ อย่างที่ 2 ได้ทำในสิ่งที่สำคัญในตอนนั้น การตั้งเป้าหมายแบบ quarter จะทำให้เรามีความยืดหยุ่น พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเป้าหมายอยู่สม่ำเสมอ อะไรที่ไม่ work ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ใน quarter หน้า เช่น quarter นี้ตั้งใจจะอ่านหนังสือ 10 เล่ม ปรากฏเราก็อ่านครบเลย ในหนังสือก็มีการบอกว่าเราต้องออกกำลังกาย แต่เราไม่สามารถแบ่งเวลาออกกำลังกายได้แล้ว เราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายใน quarter หน้าได้ เหลือแค่อ่านหนังสือ 3 เล่มพอ ส่วนเวลาที่เหลือขอแบ่งไปออกกำลังกายบ้าง การตั้งเป้าแบบนี้ก็จะทำให้เราได้ทำในสิ่งที่สำคัญและเราต้องการจริงๆ ไม่ต้องไปรอเป้าหมายในปีหน้า ข้อดีที่ 3 การตั้งเป้าหมายแบบนี้ทำให้กรอบระยะเวลาสั้นลง และมันจะทำให้เรารู้สึกถึงความเร่งด่วน deadline ที่ใกล้เข้ามาจะเป็นแรงกระตุ้นให้เราลงมือทำ อาการที่เดี๋ยวค่อยทำเหลือเวลาอีกตั้งหลายเดือน อันเนี้ยจะพบว่ามันเหลือไม่กี่เดือนมันน้อยมากจริงๆ ดังนั้นโอกาสที่จะเลื่อนมันออกไปก็จะน้อยลงมาก ข้อดีที่ 4 เราจะได้แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจแบบแรก เราจะเห็นความสำเร็จเป็น milestone เป็นเหมือนกลุ่มก้อนความสำเร็จหนึ่ง เช่น อ่านหนังสือไปแล้ว 10 เล่ม เราได้ทำคลิปแล้ว 10 คลิปอะไรแบบนี้ แรงบันดาลใจแบบที่ 2 ต่อให้เราทำไม่สำเร็จ แต่ว่า quarter หน้าจะมาแล้วค่ะ ความรู้สึกเริ่มใหม่ อะไรที่ยังไม่ดี เราก็สามารถปรับเปลี่ยนใน quarter ต่อไป มา reset กันใหม่อีกรอบ เหมือนเรามี New Year Resolution ทุกๆ 3 เดือนอะ ขอแจกทิปเพิ่มเติมนะคะ ทิปแรกก็คืออย่าลืมธีมของตัวเอง อย่างเช่นเมย์ตั้งไว้ว่าอยากเป็นตัวเองที่ดีขึ้น ก็ให้ดูเลยว่าแต่ละเป้าหมายเนี่ยมันทำให้ตัวเองดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า 2. ให้เราแตก action plan ให้ละเอียดเลย ดูว่า 3 เดือนนี้เราจะทำอะไรบ้าง อย่างของเมย์มีการปรับเรื่องของการนอน เมย์ตั้งเป้าหมายเป็นอาทิตย์ไปเลยว่าจะนอนเร็วขึ้นกี่โมงบ้าง และอย่างที่ 3 ค่ะ เมื่อทำสำเร็จเราต้อง track progress ค่ะ บันทึกให้เห็นความสำเร็จของตัวเองในแต่ละวัน การที่เราเห็นความสำเร็จอยู่เรื่อยๆ มันจะทำให้เราภูมิใจและเราอยากจะทำมันต่อไปค่ะ หน้าที่เมโชเนี่ยเป็น digital planner ที่เมดีไซน์เองและใช้จริงเองเลยนะคะ ขอแอบขายของกันไปเลย ใครสนใจก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วย มาเล่าธีมของปีนี้ให้ฟังนะคะ เมื่อกี้เมย์แอบ spoil ไปนิดนึงแหละ มีใครทายออกบ้างไหม ให้เวลาคิด ติ๊กตัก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 เฉลยนะคะธีม 2025 ของเมย์ก็คือ Better Me ค่ะ เมย์อยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม เก่งขึ้นกว่าเดิม สวยขึ้นกว่าเดิม และมั่นใจกว่าเดิม ใครที่คิดธีมของตัวเองออกแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาบอกหน่อย หรือถ้าคิดไม่ออกจากก๊อปเนี่ยก็มาบอกได้เหมือนกัน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนตั้งเป้าหมายและเดินหน้าไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ